ครับมีคนถามกันมาเยอะนะครับว่าสามีนะครับรู้เห็นการที่ภรรยานะครับ ยืมเงินจากเจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสได้ทั้งหมดหรือไม่นะ วันนี้ผมก็จะมี ฎีกานะครับ ก็มาวินิจฉัยให้ฟังนะครับนะ เขาบอกว่าเจ้าหนี้เนี่ยยึดสินสมรสทั้งหมดนะสามียื่นคำร้องขอกันส่วน อ้างว่าหนี้เงินกู้ยืมของภรรยาเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะสามีเนี่ยไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยเลยนะครับที่ภรรยาเนี่ย ไปกู้ยืมเงินนั้นมานะครับ นะฮะ อันนี้คือเขาก็อ้างว่าเขาไม่ทราบเลยนะไปกู้ยืมเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวจึงไม่ใช่หนี้ร่วมระหว่างสามีภรรยานะขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งขอการส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนะครับให้สามีกึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เจ้าหนี้ก็ยื่นคำร้องคัดค้านเข้ามานะครับนะ ว่าภรรยาเนี่ยนะผู้ตายเนี่ยนำเงินที่กู้ยืมไปใช้จ่ายในครอบครัวนะครับจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวตามสมควรแก่อัตภาพนะสามีรู้เห็นยินยอมด้วยนะครับที่ให้ผู้ตายเนี่ยนำโฉนดที่ดินให้ เจ้าหนี้เนี่ยยึดถือไว้เป็นประกันหนี้นะครับศาลฎีกาก็เชื่อว่าสามีเนี่ยรู้เห็นเป็นใจให้ภรรยากู้ยืมเงินจึงเป็นหนี้ร่วมระหว่างสามีกับภรรยาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับมาตรา1490วงเล็บ4นะ ก็ ยกตัวอย่างฎีกาให้ดูดีกว่านะอันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปฎีกาให้ฟังนะครับเป็นฎีกาที่ 6686/2552 นะ เขาบอกว่าผู้ร้องเนี่ยเป็นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายของสอเสือการที่สอเสือเนี่ยกู้ยืมเงินโจทก์เป็นจำนวนมากน่าเชื่อว่านำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวและก็ให้การศึกษาบุตรทั้งยังใช้เงินรักษาตัวเป็นจำนวนมากนะครับอีกทั้งสอเสือเนี่ยนำโฉนดที่ดินนะครับไปวางประกันเงินกู้ให้แก่โจทก์ ผู้ร้องเนี่ยนะน่าจะทราบดีว่าเพราะผู้ร้องเนี่ยยืนยันว่าสอเสือเนี่ยไม่เคยหยิบโฉนดที่ดินโดยไม่บอกกล่าวผู้ร้องก่อนนะทั้งผู้ร้องเนี่ยยังเบิกความยอมรับว่าภายหลังเนี่ยนะได้รับหนังสือทวงถามหนี้นะผู้ร้องเคยไปพบโจทก์ร่วม2ครั้ง นะครับคดีรับฟังได้ว่าผู้ร้องรู้เห็นในการที่สอเสือกู้ยืมเงินจากโจทก์ หนี้รายนี้จึงเป็นหนี้ร่วมระหว่างผู้ร้องกับสอเสือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1490วงเล็บ4นะครับผู้ร้องจึงต้องรับผิดร่วมกับสอเสือชำระหนี้ให้แก่โจทก์นะโจทก์จะมีสิทธิ์ที่จะบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งเป็นสินสมรส ได้ทั้งหมดนะครับผู้ร้องเนี่ยนะไม่มีสิทธิ์ขอให้กันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์รายนี้นะครับนะ เรามาดูกันนะครับตามมาตรา1490เนี่ยเขาบอกว่า หนี้ที่สามีและภรรยานะครับ เป็นลูกหนี้ร่วมกัน ให้รวมถึงหนี้ที่สามีและภรรยาก่อให้เกิดขึ้นระหว่างสมรสดังต่อไปนี้นะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างก็คือว่า1หนี้เกี่ยวแก่ การจัดการบ้านเรือนนะครับจัดหาสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวอุปการะเลี้ยงดู นะครับ ตลอดถึงการรักษาพยาบาลบุคคลในครอบครัว และการศึกษาของบุตรตามสมควรแก่อัตภาพนะสองคือหนี้ที่เป็น เกี่ยวข้องกับสินสมรสนะสามหนี้ที่เกิดขึ้น เนื่องจากการงานของสามีและภรรยาร่วมกัน นะสี่คือหนี้สามีที่หรือภรรยาก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ตนฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งให้สัตยาบันนะถ้าฝ่ายหนึ่งให้สัตยาบันอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปก่อหนี้มาฝ่ายเดียวแต่สามีหรือภรรยาอีกฝ่ายหนึ่งให้สัตยาบันถือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกัน นะครับคดีนี้นะครับมาสืบเนื่องมาจากโจทก์ฟ้องผู้ร้องนะครับ กับพวกในฐานะที่เป็นทายาท ของนาง สอเสือนะครับลูกหนี้กู้ยืมเงินโจทก์ ศาลชั้นต้นเลยพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีแล้วก็โจทก์นำเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยไปยึดที่ดินพิพาทนะพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นทรัพย์ของผู้ร้องแล้วก็นางสอเสือภรรยาของผู้ร้องร่วมกันนะผู้ร้องจึงยื่นคำร้อง และแก้ไขคำร้องว่าที่ดินที่โจทก์นำยึดเนี่ยเป็นสินสมรสระหว่าง นางสอเสือกับผู้ร้องนะนางสอเสือกู้ยืมเงินโจทก์ไปโดยผู้ร้องเนี่ยไม่ได้ให้ความยินยอมด้วย นะแล้วก็ไม่ได้รู้เห็น ในการยินยอมครั้งนี้แล้วก็นางสอเสือเนี่ยไม่ได้นำเงินที่ได้จากการกู้ยืมไปใช้จ่ายในครอบครัว นะเขาอ้างมาอย่างนี้ นะ หนี้กู้ยืมดังกล่าวจึงไม่ใช่หนี้ร่วมระหว่างสามีภรรยาขอให้ศาลมีคำสั่ง การส่วนเงินนี้ที่ได้จากการขายทอดตลาดให้ผู้ร้องกึ่งหนึ่ง นะโจทก์ก็เลยยื่นคัดค้านมาว่านางสอเสือเนี่ยนะนำเงินที่กู้เนี่ยไปใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็จัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัวตามสมควรแก่อัตภาพนะผู้ร้องจึง เห็นยินยอมให้นางสอเสือเนี่ยนำโฉนดที่ดินดังกล่าวเนี่ยไปให้โจทก์ยึดถือไว้เป็นประกันหนี้ขอให้ศาลยกคำร้อง นะศาลชั้นต้นก็มีคำสั่งยกคำร้องแล้วก็ให้ผู้ร้องใช้ค่าราชธรรมเนียมแทนโจทก์นะกำหนด 5,000 บาท เป็นค่าทนายความนะผู้ร้องก็เลยอุทธรณ์เข้าไปนะครับ นะศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนนะครับแต่ให้ผู้ร้องใช้ค่า ทนายความให้ ในศาลชั้นต้นแทนโจทก์ 3,000 นะครับ ส่วนค่าราชธรรมเนียมอื่นให้เป็นพับนะผู้ร้องก็เลยยื่นฎีกาไปนะเราไปดูคำพิพากษาฎีกานะศาลฎีกาเนี่ยวินิจฉัยว่า พิเคราะห์แล้วนะครับมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องว่าผู้ร้องเนี่ยมีสิทธิ์ขอกันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์สิน ตามคำร้องหรือไม่นะผู้ร้องก็เบิกความว่าการที่นางสอเสือเนี่ยกู้ยืมเงินจากโจทก์หลายครั้ง นะครับผู้ร้องไม่ได้รู้เห็นยินยอมด้วยและนางสอเสือเนี่ยไม่ได้นำเงิน ที่กู้ยืมเนี่ยมาใช้จ่ายในครอบครัวแต่อย่างใดนะครับทั้งผู้ร้องเนี่ยไม่มีปัญหาด้านการเงินกับผู้ร้องมีนางสาว ปอปานะครับจำเลยที่2เป็นบุตรของผู้ร้อง กับนางสอเสือเป็นพยานเบิกความว่า พยานเนี่ยนะ ไม่ทราบว่านางสอเสือเนี่ยกู้ยืมเงินจากใครไปไว้บ้าง ทั้งผู้ร้องก็ไม่ทราบเรื่องการกู้ยืมเงินรายนี้นะอีกทั้งผู้ร้องเนี่ยไม่มีความเดือดร้อนด้านการเงิน ส่วนฝ่ายโจทก์นะครับมีตัวโจทก์และก็นางฉอชิงนะครับซึ่งเป็นน้องของโจทก์เนี่ยเป็นพยานเบิกความทำนองเดียวกันว่า นางฉอชิงรับราชการครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยานะแห่งเดียวกับนางสอเสือและก็ นางฉอชิงเนี่ยเป็นผู้แนะนำให้นางสอเสือรู้จักกับโจทก์นะต่อมาเนี่ยนางสอเสือได้ขอกู้ยืมเงินจากโจทก์หลายครั้ง โดยอ้างว่าจะนำไปใช้จ่ายในครอบครัวเลี้ยงดูบุตร เห็นว่าผู้ร้องนะครับ ออกจากบริษัท ออนไลน์จำกัดนะครับตั้งแต่ที่นางสอเสือเนี่ย ถึงแก่ความตายเมื่อปี 40 ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนางสอเสือป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายและก็นางสอเสือเนี่ยไม่เคยหยิบ โฉนดที่ดินโดยไม่บอกกล่าวผู้ร้องก่อน นะภายหลังเนี่ย ผู้ร้องได้รับหนังสือทวงถามผู้ร้องได้พบโจทก์2ครั้งรวมทั้งสอบถามรายละเอียดขอดูหลักฐานอันเจือสมกับพยานบุคคล ของโจทก์ข้างต้นนะครับ ข้อนำสืบของผู้ร้องเนี่ยที่อ้างว่าไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับ การกู้ยืมเงินรายนี้จึงเลื่อนลอยไม่สมเหตุสมผลระหว่างการกู้ยืมเงิน ผู้ร้อง ทำงานมีเงินเดือนเดือนละประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็ยังต้องใช้จ่ายในครอบครัวและให้การศึกษากับนายอแอ่งจำเลยที่3ซึ่งเป็นบุตร ประกอบกับนางสอเสือก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเนี่ย การที่นางสอเสือกู้ยืมเงินโจทก์เป็นจำนวนมากเนี่ยน่าเชื่อว่านำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว และก็ให้การศึกษาบุตรนะครับ ทั้งยังต้องใช้รักษาตัวจำนวนมากอีกทั้งนางสอเสือเนี่ยนำโฉนดที่ดินไปวางประกัน เงินกู้ให้แก่โจทก์ผู้ร้องน่าจะทราบดีด้วยนะ เพราะว่าผู้ร้องยืนยันว่านางสอเสือเนี่ยไม่เคยหยิบยืมโฉนด โดยไม่บอกกล่าวผู้ร้อง ก่อน แต่อย่างใดนะครับนะ ผู้ร้องเนี่ยยังเบิกความยอมรับว่าภายหลังเนี่ยได้รับหนังสือทวงถามจากโจทก์แล้วเนี่ยนะ ก็เลยไปพบโจทก์2ครั้งนะซึ่งตรงกับคำเบิกความของโจทก์และก็นางฉอฉิงดังนี้นะครับ พยานหลักฐานของโจทก์เนี่ยมีน้ำหนักเพียงพอ ดีกว่าพยานผู้ร้องนะครับคดีรับฟังได้ว่า ผู้ร้องรู้เห็นในการที่นางสอเสือนะครับกู้ยืมเงินจากโจทก์หนี้รายนี้จึงเป็นหนี้ร่วมระหว่างผู้ร้องกับนางสอเสือ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1490 วงเล็บ 4 นะครับ ผู้ร้องจะต้องร่วมกันชำระ ผู้ร้องต้องร่วมรับผิดชำระหนี้นะครับที่นางสอเสือเนี่ยไปยืมแก่โจทก์โจทก์จึงมีสิทธิ์ที่จะบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินซึ่งเป็นสินสมรส ได้ทั้งหมดนะครับผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ขอให้กันส่วนเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดทรัพย์สินรายนี้นะครับนะ อันนี้ศาลก็เลยพิพากษายืนนะครับก็บอกว่าฎีกาของผู้ร้องฟังไม่ขึ้น วิเคราะห์ฎีกานี้คือ การที่ผู้ร้องนะครับซึ่งเป็นสามีของนางสอเสือผู้ตายเนี่ยนะ รู้เห็นเป็นใจในการที่เขายืมเงินกันกับโจทก์แล้วก็เอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปประกันหนี้รายนี้เนี่ย ถ้า เบิกความในลักษณะตรงกันข้ามว่าไม่ได้รู้เห็นเป็นใจในการ เอาโฉนดไปประกันหนี้หรือว่าไปหยิบยืมเงินมาเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนข้อเท็จจริงไปนะแต่ผมมองฎีกานี้เนี่ยคือทางผู้ร้องเนี่ยนะเขารู้เรื่องมาตลอดว่า มีการเอาโฉนดที่ดินเนี่ยนะ ไปประกันหนี้ในการกู้ยืมเงินจากของนางสอเสือพัญญานะครับแล้วก็พอมีโนติสมาก็ ไปขอคุยกับทางโจทก์อีกนะครับนะมันก็เจอสมกับคำเบิกความของโจทก์ว่าผู้ร้องเนี่ยนะ รู้เรื่องเกี่ยวกับการที่นางสอเสือพัญญาเนี่ย ไปกู้ยืมเงินโจทก์นะครับแล้วก็เอาโฉนดที่ดินดังกล่าวเนี่ยไปประกันหนี้นะมันก็เลยทำให้ ศาลเชื่อว่าผู้ร้องเนี่ยรู้เห็นเป็นใจจึงมาบังคับกับสินสมรสดังกล่าวได้และทางผู้ร้องเนี่ยไม่สามารถไปขอกันส่วนเงินจากสินสมรสได้นะถ้าเรา วิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับไม่เคยไปเจรจากับตัวโจทก์หรือว่าการที่นางสอเสือเอาโฉนดไปเนี่ยถ้าเขาไม่รู้เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องเปลี่ยนข้อเท็จจริงใหม่ฎีกานี้ก็อาจจะพลิกกลับไปได้ว่า ศาลก็อาจจะพิพากษากลับให้ทางผู้ร้องเป็นฝ่ายชนะ นะครับก็สามารถกันส่วนได้ ลองคิดวิเคราะห์ทีละจุดแล้วว่าเวลาคุณไปเบิกความเนี่ย คุณเบิกความ ในส่วนที่มันเป็นประโยชน์กับคุณมันก็จะทำให้ ฎีกานี้อาจจะเปลี่ยนเป็นผู้ร้องชนะก็ได้นะ ก็ สำหรับฎีกานี้ผมก็ เอามาพูดให้ฟังนะครับนะก็ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังในคลิปนี้นะครับนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กันได้นะครับนะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงได้รับประโยชน์มากมายนะครับใครสนใจที่จะ สมัครกลุ่มแก้หนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับนะแต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับผมนะไม่ให้ทักมาแล้วก็มาถามอะไรเยอะแยะหมดนะแต่ผมก็มีกลุ่มสมาชิกของผมนะครับนะก็มาสมัครกันได้นะครับก็ขอบคุณที่มาฟังนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ